ก็ออกบางทีก็ไม่ออกที่ใช้ตะโกนนะนะบางทีจะซักผ้าน้ำไม่ออก
อ่า
อะไรมั่งก็ใช้นะ
วันนี้นี่มันออกไม่มาก
เช้าเนี่ยจะไม่ค่อยออก
รดน้ำต้นไม้ไม่ค่อยจะได้เลย น้ำไม่มีใช้อ่ะได้เจาะก็ดีใจแล้ว <laughs> ดีใจมากเลย
ใจมากๆ
ที่ได้น้ำใช้ ขอบคุณนายก
ขอบคุณนายกมากๆค่ะ
อ่า ที่มาช่วยเจาะน้ำให้ออกได้
ประชาชนเดือดร้อนเนื่องจาก น้ำไม่พอใช้นะครับ ใน ตำบลหาดสูงน้ำไม่พอใช้ ก็เลยทำเรื่องขอ ขอท่าน ท่านอบจครับนายกทำเรื่องไปขอขอเจาะบ่อ ตำบลเราก็เพิ่มสามบ่อคือหมู่สองหมู่สามแล้วก็หมู่หนึ่ง
ก็ได้รับหนังสือจากขององค์การบริหารส่วนตำบลหาดสูงนะฮะว่าอยากเจาะบ่อน้ำบาดาลที่มันหมดสภาพในการเสียหายมาหลายปีแล้วตั้งแต่นายกคนก่อนนะพอได้นายกใหม่มาแกก็มาฟื้นฟูแล้วก็พอดีกับอบจเนี่ยมีเครื่องจักรกลตัวใหม่ที่สั่งซื้อ
ก็ตอนนี้นะคะรถเจาะบ่อน้ำบาดาลเป็นรถชุดใหม่ค่ะที่ซื้อมาหนึ่งชุดประกอบด้วยรถเจาะหนึ่งคันศักยภาพสามารถที่เจาะได้ความลึกประมาณสามร้อยเมตรนะคะแล้วก็อีกอีกคันหนึ่งก็จะเป็นเครื่องอัดอากาศ ซึ่งจะต้องใช้ประกอบในการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลด้วยนะคะพื้นที่ตรงนี้วันนี้เอ่อเจาะมาตั้งแต่บ่ายวันพฤหัสนะคะและณวันนี้ได้แล้วที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เมตรกำลังจะจบที่ก้านสุดท้ายที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะก็คาดว่าปริมาณน้ำที่ช่างเจาะมาได้เนี่ยก็ที่เอ่อช่างประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า คิวนะคะแต่จะรู้ให้ชัวร์ก็คือที่เราปิดงานแล้วก็เป่าล้างบ่อเป่าน้ำให้สะอาดนะคะก่อนที่เราจะปิดงานค่ะแล้วก็ส่งงานให้กับพื้นที่ต่อไปอะค่ะ
ดีใจมากเลย
ใจ
ที่ได้น้ำใช้
มากๆ
คุณนายก
ขอบคุณนายกมากๆค่ะ
อ่า ที่มาช่วยเจาะน้ำให้ออกได้อ่ามีน้ำใช้แล้วก็สบายใจแล้ว